อ่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออเอา
เก้า
เออ
สิบไหม
เอาจะสิบเอาไหมแล้วถอยเก้ากลับมาดิ
แปด
เก้าไปแล้วเก้าแล้ว
แปด
อ่าแปดเอาโอเค
เจ็ดหก
เออ
ห้า
ต่อต่อต่อ
ห้า
เออ
สี่
เออ
สาม
ผิดสามยังไง
สาม
ไปคนต่อไปมามามาคน
คุยแล้วคนที่ไม่ผ่านเริ่มใหม่ไหมหรือว่า
ก็ก็วนต่อคนหลัง ต่อคนที่มา
ลองหน่อย
มาชิต้ามา
โอ้โหนะ
ห้ามถ่ายนะห้ามถ่ายหนูนะ
สอง
ผิดข้างไหนครับ
โอ้โห
เออ เอาเราไปแล้วเราหายไปแล้ว นี่มา
หนูทำไม่เป็น
ใครดามมาก่อนใครดามมา เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหครูเริ่มตอนไหนตอนหนึ่งเหรอ
ใช่หนึ่ง
ครูทางไหนอ่ะ
ข้างขวาเลยครับ ขวาขวาหลังหน่อย
สอง
ครับ
กูอย่าถ่ายสิ เอาดาโห
ครูถ้าหนูทำครูห้ามถ่ายนะ หนูไม่ชอบให้ใครถ่าย
ห้า
เออ
หนูจะเอาครั้งเดียวรวดเลยหนูจะไม่มีผิด
สู้
หนูต่อน้องไตตันไตตันไป
เอาห้าก็หกไงหกยังไงอะเอากลับไปกลับไปคนต่อไปมาเอาอย่ากวนเพื่อนอย่ากวนเพื่อนให้เพื่อนมีสมาธิ
เริ่มใหม่แล้วใช่ไหม
เออ
หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้า
หก
หก
เออ
เจ็ดแปด
เออ
เก้า
เก้า
แปด
อ่า
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ถูกต้อง โอ้ เก่งมาก มามีมา
หนึ่งสองสาม